ปลากริมไข่เต่า ปลากริมไข่เต่ามาแล้ว
วิ่งลงไปก็คงไม่ทัน พอดีมีเครื่องเคราอยู่ในตู้ เรามาทำกินเองซะเลยเป็นยังไง วันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำ ปลากริมไข่เต่า การอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงๆ ก็ยิ่งห่างไกลจากอาหาร วันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่า ครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ ใช้งบไม่สูง และทำให้ชีวิตบนที่สูง สูงขึ้นได้อีก ขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchen. ขนมปลากริมไข่เต่าเนี่ยนะคะ ป้าป้อมเชื่อว่าเด็กสมัยใหม่เนี่ยจะหารับประทานได้ยากขึ้นหน่อย เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย คนขายปลากริมไข่เต่าเนี่ยป้าป้อมมักจะเห็นแบบว่าตั้งใจขายปลากริมไข่เต่าเลย อยู่ในหม้อดิน หม้อหนึ่งเป็นปลากริม หม้อหนึ่งเป็นไข่เต่า และสิ่งที่เด็กสมัยนี้เห็นก็คือ ขนมปลากริมไข่เต่า ตัวแป้งเป็นเส้นเหมือนกันหมด แต่จริงๆแล้วเมื่อก่อนนี้นะคะ ปลากริมก็จะเป็นตัวสีน้ำตาลแดง ซึ่งใช้น้ำตาลมะพร้าว แล้วตัวแป้งเป็นเส้นยาว ส่วนไข่เต่าก็จะเป็นเม็ดคล้ายๆบัวลอย แต่ปั้นให้รี เหมือนรูปไข่จริงๆค่ะ ออกรสเค็มกว่ามาผสมกัน เค็มหอมหวานมันครบเครื่องจริงๆค่ะ เอาจริงๆทำไม่ยาก เราอาจจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในบ้านเราได้เลยค่ะ อย่างป้าป้อมเป็นคนทำกับข้าว ป้าป้อมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าและแป้งข้าวเหนียวอยู่ติดตู้เสมอ น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลมะพร้าว มีครบค่ะ และการอยู่คอนโด ป้าป้อมมักจะใช้กะทิสำเร็จรูป ซึ่งมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น เรามาลงมือกันเลยไหมคะ เริ่มแรกเลยก็คือตัวแป้ง จริงๆตัวแป้งเนี่ยมีลักษณะเดียวหรือจริงๆแล้วใช้แป้งเดียวกับบัวลอยก็ได้เลยค่ะ นั่นก็คือแป้งข้าวเจ้าหนึ่งส่วนต่อแป้งข้าวเหนียวสามส่วน คำว่าส่วนนี้อยากจะตวงด้วยอะไรก็ได้เลยค่ะ วันนี้ป้าป้อมจะใช้ถ้วยตวงที่เล็กที่สุดในพวงนี้ก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ป้าป้อมใส่แป้งข้าวเจ้าไปหนึ่งถ้วย ดังนั้นป้าป้อมก็จะเพิ่มแป้งข้าวเหนียวสามถ้วยเดียวกันค่ะ เราคนแป้งให้เป็นเนื้อเดียวกัน ดูดีๆนะคะ ว่าอันไหนแป้งข้าวเจ้า อันไหนแป้งข้าวเหนียว เมื่อดูเข้ากันดีแล้วนะคะ ป้าป้อมจะเริ่มใส่น้ำสุกค่ะ การใส่น้ำสุกเนี่ยนะคะ ต้องค่อยๆใส่ค่ะ เพราะว่าในบางวันเนี่ยแป้งแห้งไม่เท่ากันนะคะ มันขึ้นอยู่กับความชื้นของอากาศด้วยค่ะ ถามว่าใส่ไปเท่าไหร่ ดูง่ายๆ สามารถปั้น หลุดออกจากชามได้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้แป้งที่หลุดจากชาม หลุดจากมือง่ายๆแบบนี้ ถ้าใครกลัวว่าแป้งจะแห้งนะคะบางทีเราอยู่ในคอนโดเนี่ยเราเปิดแอร์แป้งจะแห้งง่าย ป้าป้อมก็จะใช้กระดาษทำครัวชุบน้ำบางๆแล้วคลุมแป้งไว้ ถามว่าป้าป้อมเนี่ยจะปั้นแป้งอย่างไร เราต้องการใช้โต๊ะ ดังนั้นป้าป้อมก็จะมีแผ่นซิลิโคน ซึ่งเอาไว้นวดแป้งไม่ว่าทำอาหารไทยอาหารฝรั่ง ด้านเรียบหรือด้านนี้ที่มีมาตราส่วนวัดไว้เรียบร้อยเลย เป็นนิ้วเป็นเซนอันนี้แล้วแต่นะคะ นั่นหมายถึงการตัดขนมเบเกอรี่ให้ขึ้นรูปเท่ากัน วันนี้ป้าป้อมจะใช้ด้านนี้ค่ะ ด้านที่เป็นพื้นเรียบ ล้างแล้วก็เช็ดให้สะอาดอีกทีหนึ่งก่อนใช้นะคะ เราจะเริ่มปั้นแป้งนะคะ แป้งแรกที่เราจะทำก็คือไข่เต่าก่อนค่ะ นั่นก็ปั้นเหมือนกับบัวลอย แต่สร้างความรีให้เขานิดนึง แบบนี้ค่ะ ที่ก้นชาม โรยแป้งข้าวเหนียวไว้นิดหน่อยก็ดีนะคะ เผื่อแป้งจะได้ไม่ติดค่ะ เราก็เริ่มปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เราปั้นไข่เต่าไปประมาณหนึ่งแล้ว คราวนี้เราจะมาปั้นปลากริมกันค่ะ ตัวปลากริมนะคะ เราจะปั้นเป็นเส้นยาวก่อน ใครที่เคยเล่นปั้นดินน้ำมันตอนเด็กๆ ป้าป้อมเชื่อว่าน่าจะชำนาญพอดูเลยค่ะ เวลาเราปั้นเป็นหนอนตัวยาวๆแบบนี้ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดเป็นตัวสั้นๆ นี่ค่ะเราได้มาเป็นตัวยาวๆประมาณที่เราต้องการ มาคลึงออกให้เล็กลงและให้ปลายเรียวค่ะ ระหว่างทำนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแป้งแห้งลง ให้ใช้มือแตะน้ำ แล้วนำมานวดที่แป้งอีกทีหนึ่ง แป้งก็จะชื้นขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ วิธีง่ายจริงๆ คราวนี้พอชื้นขึ้นได้อย่างต้องการ เราก็จะมาปั้นกันค่ะ ตอนนี้ป้าป้อมก็ได้พร้อมทั้งปลากริมและไข่เต่านะคะ เราจะมาลงมือทำน้ำกะทิทั้งสองอย่างเลยค่ะ ป้าป้อมใช้น้ำกะทิตั้งต้นที่อย่างละสองถ้วยค่ะ หรือ ห้าร้อยซีซีนะคะ สำหรับตัวปลากริม ป้าป้อมจะใช้ น้ำตาลมะพร้าว เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยค่ะ ใส่ลงไปในกะทิเลยนะคะ ตัวปลากริมเป็นตัวที่มีรสหวานกว่า ดังนั้นป้าป้อมจะเพิ่มน้ำตาลทรายสีทองลงไปอีก สองช้อนโต๊ะค่ะ แตะเกลือนิดหน่อยให้ความหวานอร่อย นั่นก็คือประมาณ หนึ่งส่วนแปด ช้อนชาค่ะ คราวนี้ เรามาที่ด้านตัวเค็มบ้าง คำว่าตัวเค็มเนี่ย ไม่ได้แปลว่าเค็มอย่างเดียวนะคะ จะมีความหวานด้วย ความหวานที่ป้าป้อมว่าก็มาจากน้ำตาลทรายขาวค่ะป้าป้อมจะใส่น้ำตาลทรายขาวไปเศษหนึ่งส่วนสามถ้วย แต่ในเมื่อเค็มมากกว่า ป้าป้อมจะลองใส่ไปที่หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมกันว่าเค็มพอไหม หวานพอไหม อีกอย่างหนึ่งกับขนมไทย เรามักจะใส่ใบเตยหอมลงไปต้มด้วยค่ะ ใบเตยหอมเนี่ยใส่ดีๆนะ มากเกินไปก็อาจจะเหม็นเขียวสำหรับบางคนก็ได้ค่ะ บีบให้เขาค่อนข้างแตกก่อนแล้วพันให้อยู่ตัว แต่ถึงใครพันไม่ได้ก็ตัดตัดใส่ลงไปก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไร จากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดไฟ ป้าป้อมต้องการให้เขาเดือดที่ไฟกลาง กะทิที่ทำขนมถ้าเดือดพล่าน กะทิจะแตกมันค่ะ บางคนทำบัวลอยหรือปลากริมด้วยการลวกแป้งต่างหาก แต่ป้าป้อมจะไม่ทำอย่างนั้น ป้าป้อมต้องการความข้นเศษแป้งผงๆเนี่ยให้หล่นปนลงไปในน้ำกะทิ น้ำกะทิจะได้ข้นไงคะ การทำขนมป้าป้อมจะจ้องกะทิชัดเจนมากนะคะ ป้าป้อมไม่ต้องการให้น้ำกะทิเดือดพล่าน แล้วมันจะแตกมัน ป้าป้อมชิมแล้วนะคะ ตัวหวานป้าป้อมพอใจแล้ว แต่ส่วนตัวเค็มป้าป้อมว่ายังเค็มไม่พอ ป้าป้อมขอเติมเกลือป่นอีก เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ การทำอาหารทำขนมเนี่ยนะคะ บางครั้งเราก็ต้องค่อยๆเติมค่อยๆใส่นะคะ พรวดพลาดลงไปมันแก้ไม่ได้ค่ะ ตัวเค็มมีน้ำตาลน้อยนะคะ เขาจะเดือดก่อน ป้าป้อมจะทำไข่เต่าละค่ะ พอปุดๆก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เขี่ยให้เขาแยกจากกันด้วยนะคะ เมื่อใส่ลงไปก็ปล่อยให้เขาสุกลอยขึ้นมาเอง คราวนี้เราจะมาลงตัวปลากริมแล้วค่ะ จะสังเกตเห็นว่าป้าป้อมเอาใส่กระชอนก่อน เพื่อให้เศษแป้งส่วนเกินร่วงลงไปบ้างนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เขาแตกจากกันบ้าง เมื่อแป้งสุกจะใสขึ้นนะคะ และบางทีเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาให้เราเห็นค่ะ แต่สำหรับตัวปลากริมเนี่ยป้าป้อมเตือนก่อนว่าอย่าคนแรงมากนะคะ เพราะว่าเขาบางกว่าตัวที่เป็นไข่เต่าค่ะ เห็นไหมคะ เมื่อสุกแป้งเขาก็จะลอยขึ้นมาที่ผิวของกะทิแล้ว แค่นี้นะคะ เป็นอันว่าปิดไฟได้ ป้าป้อมได้ไข่เต่าก่อนละนะ คราวนี้ป้าป้อมก็รอปลากริมว่ายน้ำขึ้นมา ตอนนี้ทั้งปลากริมและไข่เต่าของเราก็สุกลอยขึ้นมาแล้ว แป้งผงที่ป้าป้อมตั้งใจคลุกไว้กันติดเนี่ย ลงไปอยู่ในน้ำกะทิ ซึ่งทำให้น้ำกะทิดูข้นขึ้นอีก เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ได้เวลาที่ป้าป้อมรอชิมแล้วค่ะ เราจะเลือกชิมคนปนกันหรือว่ากินทีละฝั่ง สีแดงทีสีขาวที แล้วแต่ชอบเลยค่ะ รสชาติก็ไปปรับปรุงกันเองตามที่ชอบ หวานมากหวานน้อย เค็มมากเค็มน้อย เราทำกินเองได้ ไม่ต้องรอคุณลุงเข็นรถมาขายแล้วค่ะ อืม
เก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ